เมื่อลูกชายที่เป็นเด็กเก่งหมกมุ่นอยู่กับเกมออนไลน์ทั้งวัน ส่วนพ่อแม่หายตัวไปอย่างลึกลับก่อนช่วงวันหยุด อีแร้งบินวนเวียนอยู่เหนือป่า และพบขาของมนุษย์อยู่ลึกในฟาร์ม ลูกชายที่ดีเลิศมีความลับอะไรซ่อนอยู่ภายใน สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคดีที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คือคดีของแชนเลอร์ ฮันเดอร์สัน ที่เกิดขึ้นในรัฐวิสคอนซิน เมืองเดอะฟอเรสต์ในรัฐวิสคอนซินของสหรัฐอเมริกา เป็นสถานที่ที่เงียบสงบและเรียบง่าย ที่นี่เป็นพื้นที่ราบ ซึ่งเหมาะสำหรับการเกษตร เมื่อเดินออกจากเขตที่อยู่อาศัยไม่ไกล ก็จะพบกับทุ่งหญ้า และพื้นที่การเกษตรที่กว้างขวาง และถ้าอยากสัมผัสกับความวุ่นวายและความเจริญของเมืองใหญ่ ขับรถไม่ถึง 20 นาทีก็จะถึงเมืองแมดิสัน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐได้ โดยบาร์ต ฮัลเดอร์สัน และคริสตา ฮัลเดอร์สัน เป็นหนึ่งในผู้พักอาศัยที่เมืองเล็กๆ แห่งนี้ บาร์ตเกิดในปี 1971 และจบการศึกษาจาก Wisconsin School of Business เขาไม่มีพื้นฐานหรือทรัพยากรที่โดดเด่น แต่เขาเริ่มต้นจากศูนย์ และทำงานหนักมาหลายสิบปี จนตอนนี้เขาเป็นนักบัญชีในบริษัทการเงินระดับนานาชาติที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ และในช่วงเวลาว่าง เขาก็ชอบทำงานไม้ที่บ้าน ส่วนคริสตาภรรยาที่อายุมากกว่าบาส3 ปี เคยเป็นผู้จัดการของห้างสรรพสินค้า ก่อนที่เธอจะตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อมาดูแลครอบครัวหลังจากที่มีลูกชาย2 คน เธอรับผิดชอบงานบ้านและการดูแลลูกๆ รวมทั้งสนับสนุนการทำงานของสามีด้วย ซึ่งการใช้ชีวิตแบบที่บาสทำงานนอกบ้าน และคริสตาทำงานในบ้านดำเนินไป จนลูกชายคนเล็กของพวกเขาโตขึ้น เมื่อลูกชายคนเล็กเติบโตขึ้น คริสตาจึงตัดสินใจที่จะกลับไปทำงานอีกครั้ง เธอหางานที่ฝ่ายต้อนรับในอู่ซ่อมรถ ของตัวแทนจำหน่ายรถยนต์โฟล์คสวาเกน โดยในสายตาของคนอื่นๆ พวกเขาเป็นครอบครัวชนชั้นกลางที่สมบูรณ์แบบ พวกเขามีบ้านหลังใหญ่ มีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นระหว่างสามีภรรยา และลูกชายที่น่ารัก2 คน ลูกชายคนเล็กของพวกเขาคือแชนเลอร์ เกิดเมื่อวันที่ 15 มีนาคม ปี 1998 จากมุมมองของคนภายนอก แชนเลอร์เป็นเด็กเงียบๆ อ่อนโยนและอ่อนไหว ในขณะที่พี่ชายของเขาที่ชื่อมิเชล เป็นบุคคลตรงข้ามกับแชนเลอร์ มิเชลเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายและร่าเริงสดใส เขาเพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัย และหางานในบริษัทเทคโนโลยีได้แล้ว แถมยังมีแฟนสาวที่รักเขามากด้วย ส่วนแชนเลอร์ยังเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีในเมืองแมดิสัน แม้จะไม่ใช่วิทยาลัยชื่อดัง แต่ก็ไม่ได้จำกัดการพัฒนาของเขา เวลาล่วงเลยมาถึงปี 2020 เนื่องจากการระบาดของโรคโควิด -19 แชนเลอร์จึงต้องเรียนออนไลน์ที่บ้านตามหลักสูตรของวิทยาลัย การเรียนออนไลน์ที่เกิดจากการระบาดของโรคโควิด -19 ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแชนเลอร์ เพราะเขาไม่เพียงไม่ทิ้งการเรียน แต่ยังมีเวลาในการทำสิ่งที่เขาสนใจมากขึ้นกว่าเดิม กว่า 1 ปีหลังจากนั้น ในปี 2021 แชนเลอร์ก็สำเร็จการศึกษาจาก MATC เขาได้รับอนุปริญญาด้านการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ และในระหว่างที่เรียนออนไลน์ แชนเลอร์ยังคอยมีส่วนร่วมในสังคม และติดตามความเคลื่อนไหวในหลาย ๆ อุตสาหกรรม พร้อมทั้งกล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ ๆ ดังนั้นเมื่อเรียนจบ เขาจึงได้โอกาสเข้าฝึกงานที่บริษัทประกันในสหรัฐอเมริกา ซึ่งการฝึกงานนี้ก็ทำออนไลน์เช่นกัน หรือก็คือแชนเลอร์สามารถทำงาน และเรียนจบจากที่บ้านได้ เขาเริ่มทำงานและหารายได้เลี้ยงดูตัวเองได้แล้ว บาร์และคริสตารู้สึกภูมิใจมากกับพัฒนาการในชีวิตของลูกชายทั้งสองคน และยังมีเรื่องที่ทำให้ทั้งคู่ประหลาดใจมากกว่านี้ตามมาอีก ในเดือนพฤษภาคมปี 2021 ลูกชายคนเล็กของพวกเขา หรือก็คือแชนเลอร์ ได้ประกาศข่าวดีให้ทุกคนได้รับรู้ เขาบอกว่าเขาเพิ่งได้รับการเสนอตำแหน่งจากบริษัท SpaceX ที่มีชื่อเสียง โดยให้ย้ายไปทำงานที่สาขาฟลอริดาของบริษัท SpaceX ซึ่งก่อตั้งโดยมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอย่างอีลอน มัสก์ บริษัทนี้ได้สร้างเทคโนโลยีที่ได้รับความสนใจมากมาย เช่นจรวด Starship และเครือข่าย Starlink ซึ่งสามารถถือได้ว่าเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีล้ำสมัยในปัจจุบัน โดยผู้ที่ฝันจะได้ทำงานใน SpaceX ส่วนใหญ่ก็คือนักศึกษาชั้นนำจากมหาวิทยาลัยชื่อดังทั่วโลก แต่แชนเลอร์ที่จบจากวิทยาลัยชุมชน กลับสามารถพิสูจน์ความสามารถที่โดดเด่นของตัวเอง และเอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งจนได้รับโอกาสนี้ เรื่องนี้ทำให้คนรอบข้างของเขาทุกคนต้องตกใจ โดยเฉพาะบาร์กับคริสตาพ่อแม่ของเขาที่ไม่เคยคาดคิดเลย ว่าลูกชายคนเล็กของพวกเขาจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ ทุกคนในครอบครัวจึงรู้สึกภูมิใจ และเต็มไปด้วยความสุขแชนเลอร์ตั้งใจว่าจะย้ายไปฟลอริดาในเดือนมิถุนายนปี 2021 เพื่อเริ่มต้นทำงานที่ SpaceX โดยจะย้ายไปกับแฟนสาวของเขา ชื่อแคทเธอรีน เมลเลนเดอร์ แต่เมื่อใกล้ถึงวันเดินทางโชคชะตากลับเล่นตลก แชนเลอร์เกิดอุบัติเหตุในขณะที่เขากำลังจะลงไปที่ชั้นใต้ดินของบ้าน เขาเผลอก้าวพลาดและตกบันไดจนได้รับบาดเจ็บหนัก เมื่อไม่มีใครอยู่ที่บ้าน เขาจึงต้องทนความเจ็บปวด และไปโรงพยาบาลเอง หลังจากให้หมอตรวจ แชนเลอร์ก็ถูกวินิจฉัยว่ามีอาการเลือดออกในสมอง และกระดูกสันหลังบางส่วน รวมถึงเส้นประสาทได้รับความเสียหายทำให้เขาต้องสวมเฝือกคอเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเพิ่มเติม แต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่า คือหมอบอกว่าแชนเลอร์ไม่สามารถขึ้นเครื่องบิน หรือขับรถทางไกลในสภาพเช่นนี้ได้ ซึ่งหมายความว่าเขาจะไม่สามารถเดินทางไปฟลอริดาเพื่อเริ่มทำงานที่ SpaceX ได้ และเนื่องจากตำแหน่งงานนั้นไม่สามารถรอเขาได้นานนัก เมื่อถึงกำหนดการเริ่มงาน แชนเลอร์ก็ยังไม่สามารถไปได้ทำให้โอกาสงานที่สำคัญนี้หลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากต้องเจอกับความเจ็บปวดครั้งใหญ่ แชนเลอร์ก็เริ่มตกอยู่ในภาวะหดหู่อย่างเห็นได้ชัด เขาต้องทนทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ จนไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากหลบหนีจากความจริงด้วยการเล่นวิดีโอเกมตลอดทั้งวัน แม้พ่อแม่ของเขาจะเป็นห่วงมาก แต่ในตอนนั้นก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ไม่มีใครคาดคิดว่า ในขณะที่แชนเลอร์พลาดโอกาสทำงานที่ SpaceX จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่รอครอบครัวนี้อยู่ ในวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคมปี 2021 ซึ่งเป็นวันก่อนวันหยุดแห่งชาติของสหรัฐ ในวันนั้นคริสตาที่เป็นคนตรงต่อเวลาต้องไปทำงานตามปกติ แต่เธอกลับไม่ได้ไปทำงาน และไม่ได้ขอลาหยุด หรือแจ้งเหตุผลกับเพื่อนร่วมงานก่อน เพื่อนร่วมงานของคริสตาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอชื่อแดเนียล โครนิงเกอร์ เริ่มรู้สึกกังวล และพยายามโทรติดต่อคริสตาหลายครั้ง แต่ไม่ว่าจะโทรไปกี่ครั้งก็ไม่มีคนรับ หรือไม่โทรศัพท์ก็จะปิดเครื่อง ซึ่งทำให้แดเนียลรู้สึกกังวลมาก ในเวลาเกือบ 17 นาฬิกาของวันนั้น แดเนียลและแฟนสาวของเขาได้ไปที่บ้านของคริสตาเพื่อที่จะตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขามาถึงบ้านเฮาเดอร์สันในวันเดียวกัน ซึ่งตั้งอยู่ที่ 4595 Oak Springs Circle หลังจากที่แดเนียลเคาะประตูอยู่นานก็ไม่มีใครตอบ เขารู้สึกกังวลมากจึงเดินไปที่ด้านข้างของโรงรถ เมื่อมองผ่านหน้าต่างของโรงรถเข้าไป เขาพบว่ามีรถสองคันจอดอยู่ในโรงรถ คือรถซูบารุเอาแบ็กสีน้ำเงิน และ Volvo XC70 สีเทา ซึ่งรถทั้งสองคันนี้เป็นรถที่บาร์และคริสตาใช้ประจำ เมื่อแดเนียลเดินไปที่ด้านหลังของบ้าน เขาก็พบว่าแชนเลอร์กำลังเดินออกมาจากประตูหลังของบ้านพอดี แชนเลอร์ห่อผ้าขนหนูอยู่ ดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ และเมื่อเผชิญกับการสอบถามจากเพื่อนร่วมงานของแม่ที่ดูห่วงใย แชนเลอร์ก็รีบอธิบายว่า พ่อแม่ของเขาออกเดินทางไปพักร้อนที่บ้านพักตากอากาศในหมู่บ้านไวท์เลคตั้งแต่เช้าตรู่ บ้านพักหลังนั้นสร้างขึ้นโดยคุณปู่คุณย่าของคริสตาในช่วงปี 1940 แต่เนื่องจากตัวบ้านมีอายุมาก จึงมักมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวก ครั้งนี้พ่อกับแม่ของเขาจึงไปที่นั่นเพื่อซ่อมแซมระบบระบายน้ำและอาจจะติดต่อไม่ได้ เพราะสัญญาณโทรศัพท์บนภูเขาไม่ค่อยดี เมื่อแดเนียลได้ยินคำอธิบายของแชนเลอร์ก็รู้สึกเบาใจขึ้นเล็กน้อย เขาบอกแชนเลอร์ว่าให้รีบแจ้งเขาทันที ถ้ามีข่าวใหม่เกี่ยวกับพ่อแม่ของแชนเลอร์ เวลาผ่านไปจนถึง 11 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 4 กรกฎาคม แชนเลอร์บอกแดเนียลว่า เขาได้รับข้อความจากแม่ บอกว่าปัญหาระบบระบายน้ำที่บ้านพักถูกแก้ไขแล้ว และคริสตากับบาร์จะยังอยู่ที่ไวท์เลคเพื่อร่วมกิจกรรมพาเหรดวันชาติที่นั่น คาดว่าพวกเขาจะกลับมาในช่วงเย็นของวันที่ 5 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันจันทร์ แต่แล้ววันจันทร์ก็ผ่านไป วันอังคารก็ผ่านไป และจนถึงวันพุธที่ 7 กรกฎาคม แดเนียลก็ยังไม่เห็นคริสตามาปรากฏตัวที่ทำงาน เขาเริ่มรู้สึกว่าบาร์กับคริสตาน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง จึงรีบติดต่อแชนเลอร์ว่าให้รีบไปแจ้งตำรวจ โดยในเวลา 11 นาฬิกา 25 นาทีของวันพุธที่ 7 กรกฎาคม ปี 2021 แชนเลอร์เดินเข้าไปที่สถานีตำรวจเขตตะวันออกเฉียงเหนือของเดนเคาน์ตี้ในรัฐวิสคอนซิน เพื่อแจ้งความอย่างเป็นทางการเรื่องที่พ่อกับแม่ของเขาหายตัวไป ผู้นำในการสืบสวนคดีการหายตัวไปของบาร์และคริสตาคือนักสืบไบรอันชังค์และซาบรีนาซิมส์ ในค่ำคืนของวันที่ 7 กรกฎาคม เมื่อแชนเลอร์ได้แจ้งความเรื่องการหายตัวไปของพ่อแม่ สองนักสืบก็ได้มาถึงบ้านเฮาเดอร์สันและทำการสอบปากคำแชนเลอร์ แชนเลอร์ได้อธิบายว่า ในคืนวันที่ 1 กรกฎาคม หรือก็คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา พ่อกับแม่บอกกับเขาว่า มีเพื่อนจะมารับพวกเขาไปที่บ้านพักตากอากาศของครอบครัวในหมู่บ้านไวเลกแชนเลอร์ยังได้ช่วยพ่อกับแม่จัดยา และเครื่องมือที่จำเป็นในตอนเย็นของวันนั้นด้วย และในวันต่อมา คือวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคม เขาตื่นนอนเวลา 6 นาฬิกา และพบว่าพ่อกับแม่ออกจากบ้านไปแล้ว ต่อมาในวันอาทิตย์ที่ 4 กรกฎาคม แม่ของเขายังส่งข้อความมาบอกว่าจะไปร่วมขบวนพาเหรดวันชาติที่ไวเลก และจะกลับบ้านในวันจันทร์หรือวันอังคารตอนเช้า หลังจากการสอบถามเสร็จสิ้น นักสืบทั้งสองได้ถามแชนเลอร์ว่า พวกเขาสามารถเดินดูภายในบ้านของแชนเลอร์ได้ไหม ซึ่งแชนเลอร์ก็ไม่ลังเลที่จะตอบตกลง เมื่อสองนักสืบเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น พวกเขาสังเกตเห็นว่ากระจกบานหนึ่งที่อยู่บริเวณเตาผิงในห้องนั่งเล่นหายไป และมีเศษกระจกกระจายอยู่ แชนเลอร์อธิบายว่า เขาทำกระจกแตกตอนเล่นกับสุนัข และเท้าเขาถูกกระจกบาดจนเลือดออกมาก แต่เขาก็ได้ทำความสะอาดแล้ว นักสืบทั้งสองไม่ได้แสดงท่าทีอะไรกับคำอธิบายของแชนเลอร์ หลังจากเดินสำรวจภายในบ้านแล้ว พวกเขาก็ไม่พบเบาะแสอะไรที่น่าสนใจ จึงตัดสินใจกลับไป วันรุ่งขึ้น หรือก็คือในวันที่ 8 กรกฎาคม แชนเลอร์ได้โทรแจ้งพี่ชายของเขาที่ชื่อมิเชล และแฟนสาวของพี่ชาย เรื่องที่พ่อกับแม่ของเขาหายตัวไป และบอกให้พี่รีบขับรถไปที่บ้านพักตากอากาศในไวเลก จากนั้นเมื่อไปถึง พวกเขาก็พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากหมู่บ้านไวเลกที่ได้รับคำสั่งให้มาช่วยในการสืบสวน หลังจากได้รับอนุญาตจากมิเชล เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้งัดประตูเข้าไป เมื่อเข้าไปภายในพวกเขาพบว่า ไม่มีสัญญาณที่บ่งชี้ว่ามีคนเคยพักอาศัยที่นี่ช่วงนี้เลย พวกเขาพบฝุ่นที่เกาะอยู่บนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มากมาย ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจค้นพื้นที่โดยรอบ แต่ก็ยังไม่พบอะไรที่น่าสงสัย ในขณะเดียวกันแชนเลอร์ก็เริ่มไปเยี่ยมเพื่อนบ้านเพื่อสอบถามว่า มีกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ในบ้านพักของเขาหรือไม่ และในช่วงเวลานั้นเอง นักสืบที่รับผิดชอบคดีก็ได้รับเบาะแสใหม่ที่ไม่คาดคิด ซึ่งเบาะแสนี้จะกลายเป็นการเปิดประตูสู่ความคืบหน้าครั้งสำคัญในคดีนี้ ก่อนหน้านี้แอดเคยบอกว่าแชนเลอร์มีแฟนสาวชื่อแคทเธอรีน เมลเลนเดอร์ โดยทั้งคู่เป็นคู่รักที่ไม่อยากห่างกันเลยแม้แต่วินาทีเดียว ในวันที่ 1 กรกฎาคม ทั้งคู่ได้วิดีโอคอลหากัน และในระหว่างการสนทนา แคทเธอรีนสามารถรู้สึกได้ทันที ว่าแฟนของเธออารมณ์ไม่ดี เขาหน้าตาซีดเซียว และเสียงของเขาก็ดูอ่อนแรง แคทเธอรีนรู้สึกไม่สบายใจมากเมื่อเห็นแฟนของตัวเองอยู่ในสภาพนั้น เธอคิดว่าแชนเลอร์อาจจะยังเสียใจจากการพลาดโอกาสในการทำงานที่ SpaceX จึงเสนอว่า แม่ของเธอมีเพื่อนสนิทนามสมมติว่าคุณซี ที่มีฟาร์มขนาดใหญ่ และแคทเธอรีนอยากจะชวนแชนเลอร์ไปที่ฟาร์มของคุณซีในวันชาติที่ 4 กรกฎาคม เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์และสัมผัสกับธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยให้แชนเลอร์ได้พักผ่อน และคลายความเครียดจากสิ่งที่กังวล แชนเลอร์ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธข้อเสนอของแฟนสาว ดังนั้นแชนเลอร์จึงไปที่ฟาร์มของคุณซี พร้อมกับแคทเธอรีนในวันที่ 4 กรกฎาคม และใช้เวลาในวันหยุดอย่างสนุกสนานและผ่อนคลาย เขาปล่อยวางความกังวลในใจไปชั่วขณะ แต่ใครจะคาดคิดว่าในวันต่อมา คือวันที่ 5 กรกฎาคม เวลา 17:30 น.แชนเลอร์จะขับรถซูบารุเอาแบ็กสีน้ำเงินคันเดิม กลับมาที่ฟาร์มของคุณซีอีกครั้ง เขาอธิบายกับคุณซีที่เพิ่งเจอกันเมื่อวาน ว่าเขาเพิ่งได้รับข่าวเศร้าจากการตรวจร่างกายหลังจากที่เขาล้มครั้งก่อน หมอพบว่าความสามารถในการอ่านและความจำของเขามีปัญหารุนแรง ตอนนี้เขารู้สึกเสียใจมาก และหวังว่าคุณซีจะอนุญาตให้เขาไปสงบจิตใจที่สระว่ายน้ำในฟาร์มตามลำพังสักพัก เมื่อได้ยินข่าวร้ายดังกล่าว คุณซีก็ได้แต่ถอนหายใจ และแสดงความเสียใจกับแชนเลอร์ เธอปลอบใจเขา และตกลงที่จะให้เขาไปพักผ่อนตามที่ขอ หลังจากนั้นไม่นานประมาณ1 ชั่วโมง คุณซีและเพื่อนของเธอก็มาถึงบริเวณใกล้สระว่ายน้ำ แต่เมื่อพวกเขามองไปที่สระกลับไม่พบแชนเลอร์อยู่ที่นั่น ในขณะที่รถซูบารุเอาแบ็คของแชนเลอร์ยังจอดอยู่ไม่ไกลจากสระโดยที่ประตูท้ายของรถเปิดอยู่ ไม่นานแชนเลอร์ก็เดินออกมาจากป่าใกล้ๆ ได้เดินตรงไปที่สระ จากนั้นก็กระโดดลงไปในน้ำโดยไม่คิดอะไร เขาดูเหมือนจะไม่สนใจแม้จะสังเกตเห็นคุณซีที่อยู่ไม่ไกลจากเขาก็ตาม หลังจากวันนั้นไม่นานก็เกิดเรื่องแปลกขึ้นอีก ตอนที่แชนเลอร์เดินออกมาจากป่า คุณซีสังเกตเห็นว่ามีอีแร้งหลายตัวกำลังบินวนอยู่เหนือบริเวณนั้น แม้ว่าคุณซีจะรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งเธอได้ยินข่าวการหายตัวไปของพ่อแม่แชนเลอร์ ความรู้สึกไม่สบายใจของเธอก็เริ่มก่อตัวมากขึ้น เธอเริ่มรู้สึกว่าเรื่องที่เธอเห็นอาจเกี่ยวข้องกับคดีการหายตัวไปของพ่อแม่แชนเลอร์ และตัดสินใจรายงานเหตุการณ์แปลกๆนี้ให้ตำรวจทราบ โดยในวันที่ 8 กรกฎาคม เวลา 16 นาฬิกา หลังจากการตรวจค้นที่บ้านพักตากอากาศในไวท์เลคแล้วไม่พบอะไร ตำรวจก็ได้นำตัวแชนเลอร์ไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ ในขณะเดียวกัน ตำรวจทีมอื่นก็ได้รีบไปที่ฟาร์มของคุณซีเพื่อทำการรวบรวมหลักฐาน ส่วนแชนเลอร์ในห้องสอบสวนก็กำลังเล่าถึงเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่เขาได้พบกับพ่อแม่ของเขา นักสืบที่รับผิดชอบการสอบสวนในตอนนั้นได้เปลี่ยนหัวข้อการสอบสวน และบีบให้แชนเลอร์เปิดเผยความจริง เพราะในขณะเดียวกัน ทีมตำรวจอีกชุดที่กำลังค้นหาหลักฐานที่ฟาร์มของคุณซีได้พบหลักฐานสำคัญแล้ว คุณซีได้นำเจ้าหน้าที่เดินไปยังบริเวณที่แชนเลอร์เคยปรากฏตัว ซึ่งเป็นพื้นที่ป่ารกชัฏที่เต็มไปด้วยพุ่มไม้ บนพื้นยังปรากฏร่องรอยของล้อรถที่บดทับพงหญ้าด้วย ทางทีมตำรวจได้ตามรอยล้อรถไปยังพื้นที่ที่มีพุ่มไม้หนาทึบ พวกเขาได้ยกกิ่งไม้ และกำจัดหญ้าที่ปกคลุมออก ก็พบร่างของชายคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีหัวและไม่มีแขน ขาของเขาถูกผูกด้วยเชือกไนลอน โดยภาพที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แม้แต่ตำรวจที่มีประสบการณ์มากมาย ก็ยังรู้สึกตกตะลึงและสะเทือนใจ จากนั้นตำรวจก็พบกรรไกร เลื่อย และกรรไกรตัดกิ่งไม้ในถังน้ำมันเก่าที่อยู่ใกล้ๆ บนเครื่องมือเหล่านี้ยังมีสารที่ดูเหมือนจะเป็นไขมันติดอยู่ ตำรวจจึงรีบเก็บหลักฐานเหล่านี้อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งส่งศพที่พบไปให้ทางทีมนิติวิทยาศาสตร์ท้องถิ่นทำการตรวจสอบ ซึ่งผลตรวจที่ออกมาก็ไม่ได้เหนือความคาดหมาย เพราะศพที่พบถูกยืนยันว่าเป็นบาร์ต ฮอลเดอร์สัน และที่หลังของเขายังมีรอยกระสุน2รู ดังนั้นณจุดนี้สถานการณ์ของบาร์ตก็ได้รับการยืนยันแล้ว โดยการพบศพได้นำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อหลักฐานเริ่มปรากฏชัดเจน แชนเลอร์ซึ่งถูกควบคุมตัวไว้ก่อนหน้านี้ ก็ถูกอัยการตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา หรือฆาตกรรมระดับที่1ทันที สิ่งที่เจ้าหน้าที่สืบสวนอยากรู้ในตอนนี้คือ แม่ของแชนเลอร์ซึ่งก็คือคริสตาตอนนี้อยู่ที่ไหน และเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ในขณะเดียวกัน แฟนสาวของแชนเลอร์อย่างแคทเธอรีน ก็ได้ช่วยตำรวจเพิ่มเติม โดยแชนเลอร์มักจะแชทกับแคทเธอรีนผ่านแอป Snapchat และในแอปนี้มีฟังก์ชันแชร์ตำแหน่งที่ตั้งค่าไว้ ซึ่งจะทำให้สามารถดูตำแหน่งของคู่สนทนาได้ แคทเธอรีนจึงได้ตรวจสอบตำแหน่งของแชนเลอร์ในวันที่ 3 กรกฎาคม สิ่งที่แปลกคือตำแหน่งของแชนเลอร์ในตอนนั้นไม่ได้อยู่ที่บ้านของเขา หรือที่ไหนที่พวกเขาคุ้นเคย แต่กลับอยู่ในพุ่มหญ้าริมแม่น้ำวิสคอนซิน ห่างจากบ้านของเขาถึง 20 กว่าไมล์ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระหนักถึงความสำคัญของเบาะแสนี้อย่างรวดเร็ว โดยอ้างอิงจากภาพหน้าจอมือถือของแคทเธอรีน พวกเขาจึงรีบไปยังตำแหน่งที่แชนเลอร์อยู่ในตอนนั้น และหลังจากการทุ่มเทค้นหาอย่างกว้างขวาง ตำรวจก็พบขาทั้งสองข้างของมนุษย์ ในพุ่มหญ้าริมฝั่งแม่น้ำ และหลังจากการตรวจ DNA พบว่า ขาทั้งสองข้างนั้นเป็นของคริสตาแม่ของแชนเลอร์ ในขณะเดียวกัน ตำรวจก็ได้ทำการวิเคราะห์อุปกรณ์ไอทีของแชนเลอร์กับบาร์ผู้เป็นพ่อ และพบความจริงที่ทุกคนต้องช็อก จากมุมมองของคนรอบข้าง แชนเลอร์ดูเหมือนจะเป็นเด็กขยันและมีความสามารถ เขาเรียนจบจากวิทยาลัย และมีธุรกิจเล็กๆของตัวเอง แต่ตำรวจพบว่าตั้งแต่ปี 2020 แชนเลอร์ได้เตรียมอีเมลหลายฉบับ และโทรศัพท์มือถือแบบใช้แล้วทิ้ง เขาปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยและบุคคลอื่นๆ เพื่อโทรศัพท์และส่งอีเมลให้กับตัวเองและพ่อแม่ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าตัวเองกำลังศึกษาอย่างจริงจัง และเรียนจบพร้อมกับได้ที่ฝึกงานในที่สุด แต่ความจริงคือแชนเลอร์ได้ลาออกจากวิทยาลัยตั้งแต่ปี 2020 และผลการเรียนทุกวิชาของเขาคือศูนย์และไม่เคยได้รับอนุปริญญาเลย การฝึกงานที่บริษัทประกัน และข้อเสนองานจาก SpaceX ก็เป็นเรื่องโกหกทั้งหมด ช่วงเวลานั้นเขาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน และนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์โดยแกล้งทำเหมือนกำลังเรียนและทำงาน แต่จริงๆ แล้วเขากำลังเล่นวิดีโอเกม โดยตลอดเวลาที่ผ่านมา เหตุการณ์การตกบันไดที่เขากล่าวอ้างก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น เขาแค่ได้รับการกระทบกระเทือนที่สมองเพียงเล็กน้อย ไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่สามารถขับรถ หรือขึ้นเครื่องบินได้ เขาทำให้สถานการณ์ของตัวเองดูรุนแรงขึ้น เพื่อสร้างข้ออ้างว่าไปทำงานที่ SpaceX ไม่ได้ ก่อนจะถูกจับได้ว่าเขากุเรื่องขึ้นมา ในวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2021 บาร์ตพ่อของแชนเลอร์ เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เมื่อแชนเลอร์บอกว่าเขาเรียนจบแล้ว แต่บาร์ตกลับไม่เคยเห็นใบอนุปริญญาของลูกชายเลย โดยในวันนั้นเอง บาร์ตจึงโทรไปที่ Madison Area Technical College และได้รู้ความจริงที่แชนเลอร์ปกปิดเอาไว้ เมื่อบาร์ตได้บอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับคริสตาภรรยาของเขา ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจที่จะคุยกับแชนเลอร์ โดยในวันที่ 1 กรกฎาคม บาร์ตนัดเจอกับแชนเลอร์ที่วิทยาลัย และในเวลา 14 นาฬิกา บาร์ตที่กำลังทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้ส่งข้อความสุดท้ายในชีวิตของเขาไปหาลูกชายว่า พ่อได้คุยกับคนที่วิทยาลัยแล้ว ลูกมาหาพ่อได้ทุกเมื่อ หลังจากข้อความนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านแฮร์ริสันกันแน่ จากหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่ตอนนี้ทำให้พวกเขาได้รับหมายค้น เพื่อเข้าค้นบ้านฮันเดอร์สัน เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้าน พวกเขาพบปลอกกระสุนและขวานในห้องใต้ดิน จากนั้นเมื่อทำการทดสอบด้วยสารลูมินอล ก็พบรอยเลือดจำนวนมากที่พื้นใต้ดิน พวกเขายังพบเศษกระดูกและเถ้ากระดูกจำนวนมากบริเวณเตาผิงในห้องนั่งเล่น ซึ่งหลังจากการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ พบว่าเศษกระดูกกว่า 200 ชิ้นมาจากส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ และหลังจากการทดสอบด้วยสารลูมินอล บริเวณภายนอกเตาผิงก็พบรอยเลือดเช่นกัน ขวานที่พบก็มี DNA ของบาร์และคริสตาอยู่ด้วย ต่อมาในวันที่ 4 มกราคมปี 2022 คดีฆาตกรรมพ่อแม่ของแชนเลอร์ก็ได้พิจารณาคดีในศาล โดยตำรวจได้นำหลักฐานที่แน่นหนาหลายชิ้นมาแสดงในศาล ซึ่งนอกจากหลักฐานที่ค้นพบก่อนหน้านี้แล้ว ตำรวจยังพบปืนไรเฟิลในโรงนาที่ฟาร์มของคุณซี ซึ่งเป็นปืนที่เพื่อนของแชนเลอร์มอบให้เขา1 เดือนก่อนเกิดเหตุ ตำรวจเชื่อว่าปืนนี้ใช้ในการฆาตกรรม นอกจากนี้อัยการยังได้แสดงวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของเพื่อนบ้านแชนเลอร์ ซึ่งยืนยันว่าหลังจากวันที่ 1 กรกฎาคม บาร์กับคริสตาไม่เคยออกจากบ้านอีกเลย ขณะที่แชนเลอร์ปรากฏตัวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของท้องถิ่นในวันที่ 2 กรกฎาคม โดยกล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่า เขาซื้อถุงพลาสติกขนาดใหญ่ ซึ่งถุงนั้นก็ถูกพบในฟาร์มของคุณซีเช่นกัน อัยการเชื่อว่า เมื่อแชนเลอร์รู้ว่าพ่อของเขาจับได้ว่าเขาโกหกเรื่องทั้งหมด เขาก็เกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นในใจ เขาตัดสินใจที่จะฆาตกรรมพ่อแม่ของตัวเอง เพื่อไม่ให้มีคนเปิดโปงเรื่องที่เขาโกหกมาทั้งหมด โดยในช่วงบ่ายของวันที่ 1 กรกฎาคม หลังจากที่บาร์ได้ส่งข้อความให้แชนเลอร์ไม่นาน แชนเลอร์ก็ได้ใช้ปืนจบชีวิตของพ่อเขาที่บ้าน จากนั้นเขายังส่งข้อความไปหาคริสตาแม่ของเขา ว่ามือถือของพ่อแบตหมด ถ้ามีอะไรให้ส่งข้อความมาแทน และเขายังขอให้คริสตาแวะซื้อขนมมาให้เขาตอนกลับบ้าน เพื่อซื้อเวลาให้ตัวเองด้วย คริสตากลับมาถึงบ้านเวลา 17:10 น.ของวันนั้น และสิ่งที่รอเธออยู่ก็คือชะตากรรมเดียวกันกับที่บาร์ต้องเผชิญ หลังจากที่ฆาตกรรมพ่อแม่แล้ว แชนเลอร์ก็เริ่มจัดการศพของพวกเขา และใช้มือถือของแม่ส่งข้อความไปหาตัวเอง เพื่อแสดงว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าแชนเลอร์จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่หลังจากที่คณะลูกขุนใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงในการพิจารณาคดี พวกเขาก็ได้ตัดสินอย่างเป็นเอกฉันท์ว่าแชนเลอร์มีความผิดในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา2กระทง และข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งหมด 8 ข้อหา เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่สามารถขอปล่อยตัวแบบมีทัณฑ์บนได้ คดีนี้จึงปิดฉากลงอย่างเป็นทางการ การกระทำของแชนเลอร์สามารถมองได้ว่าเป็นผลมาจากความเครียดในหลายด้าน ความกลัวจากความล้มเหลว ความกลัวจากการทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ศักดิ์ศรีในตัวเขาที่พังยับเยิน ซึ่งในที่สุดผลักดันเขาไปสู่การตัดสินใจที่สุดโต่ง เขาไม่สามารถหาวิธีที่เหมาะสมในการจัดการปัญหาได้ และไม่ได้ตระหนักว่าการโกหกและหลีกหนีความจริงมีแต่จะทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิมเท่านั้น เขาใช้ความรุนแรงเพื่อควบคุมสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถรับมือได้ ซึ่งไม่เพียงเป็นการทรยศต่อพ่อแม่ของตัวเอง แต่ยังสะท้อนถึงความเลือดเย็น และการขาดความรับผิดชอบในตัวเขาด้วย การกระทำของเขาคือการแสดงออกของความสิ้นหวัง ความกลัว และการไร้ความสามารถในตัวเขา ซึ่งในที่สุดก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ในการพิจารณาคำตัดสินครั้งสุดท้าย แชนเลอร์ที่เคยเงียบมาตลอดในที่สุดก็เอ่ยปากออกมา ทุกคนคาดหวังว่าเขาจะเสียใจ และหลั่งน้ำตาสำหรับสิ่งที่เขาทำ หรืออย่างน้อยก็จะพูดคำว่าขอโทษ แต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดคือ เขากลับพูดแค่ว่าต้องการให้ทนายติดต่อเขา เพื่อดำเนินการยื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับคำตัดสินของเขา จนถึงที่สุดเขาก็ยังคงคิดถึงแต่ตัวเองเท่านั้นสำหรับคนที่ไม่มีความรู้สึกอย่างแชนเลอร์ การถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตโดยไม่สามารถขอปล่อยตัวแบบมีทัณฑ์บนได้ ถือเป็นบทลงโทษที่เขาควรได้รับ แม้มันจะเทียบกับชีวิตที่สูญเสียไปไม่ได้ก็ตาม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ทุกคนคิดยังไงกับคดีในวันนี้บ้าง สามารถพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ